สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไร โห คนวันอาทิตย์นะคะ สิบดาบเลยนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะ มีความเครียดนะคะ นะ เครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ เครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่ามีความกังวลใจนะคะ นะ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาทางด้านสุขภาพ บางคนมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยนะคะ นะ บางคนอาจจะต้องเข้าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ กินยาหาหมอนะคะ นะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะ นะ ปวดหลังนะคะ บางคนนะคะ ปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ นะ บางคนก็อาจจะโดนฝังเข็มก็ได้ด้วยนะคะ The Fool นะคะ นะ มีดวง เดินทางแบบกระทันหันนะคะ นะ ในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ด้วยความไม่ระวังนะคะ นะ การ การงานนะคะ บางคนนะคะ มีโอกาส ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านของการงานที่ทำอยู่นะคะ ก็ได้ด้วยสำหรับใครที่ทำประจำอยู่แล้วนะคะ นะ หรือบางคนนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงของการว่างงานตกงานในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเรียกว่าอยู่ในช่วงของการ เครียดๆนะคะ แต่คุณก็มีโอกาสได้งานใหม่นะ ใครที่ว่างงานนะคะ นะ มีหกไม้เท้านะคะ เรียกว่าชัยชนะการสำเร็จเกี่ยวกับด้านการการงานนะคะ ใครที่ไปสมัครงานไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ นะ ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ มีความรู้สึกจะ อึดอัดนะคะ บางคนอึดอัดเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับหัวหน้างานนะนะคะ ในสถานที่ทำงานนะคะ นะ อยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะ บางคนนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้ค่อนข้างจะดื้อนะคะ น้ำเรียกว่าอารมณ์ร้อนนะคะ เอาแต่ใจตัวเองขี้หงุดหงิดนะคะ ในด้านของการเงินมีแต่รายจ่ายนะคะ รายจ่ายเยอะมากนะคะ บางคนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ หรือ อยู่ในช่วงของการซ่อมแซมโน่นพังนี่พังก็ได้ด้วยนะคะ นะ ยังไงก็ต้องรัดเข็มขัดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ใครที่เครียดๆเกี่ยวกับด้านของการงานอยู่ในช่วงของการว่างงานนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เริ่ม งานนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ต้องเสี่ยงเลขแปลกๆนะคะ เลขเรียงเลขเบิ้ลพวกนี้นะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะ แบบ The Fool นะคะ เรียกว่าต้องเสี่ยงเลขที่ คนอื่นเขาไม่เสี่ยงกันนะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ ศูนย์ ห้า หกนะคะ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หกนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะแปดไม้เท้า คนวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ งานเยอะนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ เรียกว่าความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะคะ บางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ แต่คุณก็มีความเข้มแข็งนะคะ มีความอดทนนะคะนะเรียกว่า ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ราชาดาบนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนวัน วันจันทร์นะคะ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะสิบเหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะนะหรือบางคนอาจจะ เอ่ออาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะนะการซื้อการขายนะคะ การแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ จัสติกนะคะ นะมีความจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ มีความละเอียดแล้วก็มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ นะบางคนอาจจะเรียกว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับกรมที่ดินนะคะ การซื้อการขายนะคะ เกี่ยวกับหน่วยงานราชการนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสได้พาคนรักนะคะ ไปจดทะเบียนนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนไปทำบัตรประชาชนก็ได้นะคะ ไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ แล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ บัตรประชาชนนะคะ รวมทั้งเลขที่บ้านจะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขแปด ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร เก้าเหรียญคนวันอังคารนะคะ นะใครมีใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะจะได้รับความ เรียกว่าจะได้รับความสำเร็จนะคะจะมีความโชคดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ นะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามานะคะก็ดูแลดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะนะการงานนะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือบางคนอาจจะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะธุรกิจส่วนตัวไปเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเรียกว่าเจียมตลาดได้แตกยอดดีนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ คุณผู้ชายเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้คุณคุณแม่ก็ได้นะคะพี่ป้านาอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะนะเรียกว่าผู้หญิงคอยคอย support นะคะ The Empress ไอ้ Temperance นะคะ มีดวงเดินทางนะคะเรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะด้านของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อนะคะขอให้เน้นเล่นสดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะงานทางด้านประเภทส่งถึงที่นะคะ เรียกว่า Delivery นะคะหรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่อะไรพวกนี้นะคะ ค่อนข้างจะ โดดเด่นนะคะนะเรียกว่าลูกค้าเยอะนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะในช่วงนี้บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ นะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข เก้า สาม สาม สี่นะคะเก้า สาม สาม สี่นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตร นะคะในช่วงนี้คนวันพุธนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่หรือเรียกว่า จะมีเพื่อนนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะใครที่เครียดนะคะนะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะนะเรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะคนที่มี มีญาติหรือว่ามีเพื่อนนะคะนะอัศวินถ้วยนะคะเรียกว่ากัลยาณมิตรนะคะน่าจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะรวมทั้งใครบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าดวงของคุณกำลังจะมีความโชคดีนะคะนะมีการเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ นะบางคนอาจจะได้รับมรดกนะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยนะคะนะรวมทั้งมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะจะเป็นไปตามกงล้อนะคะ นะใครที่ คิดอยากจะ เดินเรื่องนะคะเกี่ยวข้องกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะสิบถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับ ความรักความผูกพันนะคะในครอบครัวนะคะมีโอกาสได้พาคนรักไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวอาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ มีโอกาสที่จะ ได้เดินทางนะคะนะขึ้นเหนือล่องใต้หรือ ไปช้อปปิ้งนะคะตามห้างนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะราชินีพระจันทร์นะคะบางคนอยู่แต่ใน ร้านเสริมสวยนะคะหรือเดินตาม ห้างนะคะนะซื้อของสวยๆงามๆส่วนทางด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานทางด้านความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์หรืองานทางด้านร้านอาหารด้านบริการนะคะพวกนี้งานเยอะนะคะลูกค้าเยอะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะก็มีโอกาส ที่จะ พาครอบครัวนะคะไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ แต่บางคนนะคะอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครรู้ก็ได้นะคะเป็นความรักที่ยังปกปิดนะคะเรียกว่าความรักที่เป็นความลับอยู่นะคะส่วนคนส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ เลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้ช่วยลาภรวมทั้งความฝันของเรานะคะตีเป็นตัวเลขให้แม่นๆนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะ นี่คือดวงของคนวันพุธนะคะต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสสี่ถ้วย คนวันพฤหัสนะคะสี่ถ้วยนะคะ ใครหลายๆคนนะคะเซ็งๆเบื่อๆตั้งแต่เช้านะคะนะเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะสี่ถ้วยขึ้นมาเราต้องเผื่อใจบ้างนะคะนะไม่ว่าเราจะคาดหวังสิ่งใดไว้นะคะนะเราอาจจะ ต้องเผื่อใจนะคะ เรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะนะแต่ในช่วงนี้นะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะนะมีปัญหาอะไรก็ให้มองหาผู้ใหญ่นะคะ จะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การงานมียังมีความมั่นคงดีอยู่ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ สามเหรียญนะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ นักปากมีเสน่ห์นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ การค้าการขายนะคะ จะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะ ลูกค้าใหม่ๆแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะ นะการเงินนะคะ เรียกว่าไม่ขาดมือนะคะ ธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะนะเจ็บคอนะคะ พวกนี้นะคะมีเสมหะนะคะ อาจจะวนกลับมาก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ นะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ แต่คนวันพฤหัสเองอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเซ็งๆเบื่อๆนะคะ บางคนอยากนั่งคนเดียวอยากอยู่คนเดียวนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ อารมณ์ค่อนข้างจะ ขี้หงุดหงิดนะคะ จุกจิกจุกจิกขี้บ่นนะคะ จะไปโฟกัสเรื่องการ งานการเงินซะมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะ เพราะมันจะเฉียดนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งใจนะคะ ส่วนทางด้านของเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข สี่ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะโอ้โหคนวันศุกร์ The Hermit คนวันศุกร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดนะคะ ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือบางคนนะคะ อาจจะสวดมนต์นะคะ นั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะ The Death นะคะ นะอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครก็ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะไปทำบุญลงศพนะคะก็ได้นะคะ สี่ ไม้เท้านะคะนะด้านของการงานนะคะ ยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ ห้าถ้วยนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะคนวันศุกร์นะคะมีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะบางคนนะคะอาจจะกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพนะคะนะในช่วงนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวข้องกับ ระบบขับถ่ายนะคะท้องเสียท้องผูกนะคะรวมทั้งปวดไหล่ปวดบ่าปวดต้นคอพวกนี้นะคะ นะคนวันศุกร์นะคะอาจจะได้รับข่าวคราว การป่วยของใครนะคะในช่วงนี้นะคะหรือมีโอกาสได้เข้าไปทำบุญนะคะ นะใครที่ มีเวลานะคะก็คนวันศุกร์นะคะไปทำบุญเกี่ยวกับ เกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพนะคะเกี่ยวกับมูลนิธิคนเป็นคนตายนะคะนะจะยิ่งเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ แต่คนวันศุกร์นะคะถ้าเจ็บป่วยไม่สบายนะคะสำหรับใครบางคนนะคะยังเจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะก็จะ มีโอกาสได้ ดีขึ้นนะคะจะทุเลาเบาบางลงนะคะมี The Hermit นะคะเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะคุ้มครองดวงชะตารวมทั้งจะไปเจอหมอดีหมอเก่งหมอเฉพาะทางนะคะนะบางคนอาจจะเครียดๆเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะนะความรักของคนวันศุกร์นะคะบางคู่นะคะอยู่กันคนละที่นะคะความสุขไม่ความความรักนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะบางคนอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะรู้สึกน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองความรักมันอยู่มันรู้สึกมันจะนิ่งๆนะคะบางคนอยู่บ้านเดียวกันไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันด้วยนะคะนะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองหรือเปล่านะคะสำหรับใครบางคนนะคะส่วนคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะก็ยังโสดต่อนะคะนะคนวันศุกร์อยากเขาเรียกว่ารักสันโดษนะในช่วงนี้นะคะนะอยากอยู่คนเดียวอยากนั่งคนเดียวอยาก สวดมนต์ไหว้พระซะมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะก็เอาเลขจากคนเสียชีวิตนะคะมาเสี่ยงส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลขเก้า สามสี่ห้านะคะเก้าสามสี่ห้านะคะ ไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสิบดาบคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะนะใครหลายๆคนนะคะเครียดนะคะ เครียดเกี่ยวกับด้านของการงานเครียดกับด้านเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะบางคน เครียดๆนะคะอยากไปวัดนะคะอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์ขอพรนะคะนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ได้ด้วยนะคะนะในช่วงนี้นะคะเดินทางไปไหนนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะนะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะในช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะด้านของการเงินนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเรียกว่ารายจ่ายเยอะนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้หรือเปล่านะคะนะเครียดเครียดนะคะเกี่ยวกับ การเงินนะคะรายจ่ายมันเยอะนะคะหรือเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะคะใครที่ มีโอกาสจะป่วยไม่สบายนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอหรือหมอนัดหรือเปล่านะคะหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะปวดหลังนะคะบางคนปวดกระดูกสันหลังหรือว่าหมอหมอนัดฝังเข็มก็ได้ด้วยโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะระวังเกี่ยวข้องกับสายตาด้วยนะคะสายตานะคะปวดหลังนะคะระบบ ปวดหัวไมเกรนนะคะ รวมทั้งผื่นคันด้วยนะคะ แปดเหรียญนะคะ นะด้านของการเงินนะคะ นะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะยังเรียกว่า ยังสร้างเม็ดเงินได้ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะนะแปดเหรียญเรียกว่าคนที่กำลังผลิตเหรียญเองนะคะนะมีรายได้เข้ามาด้วยความสามารถด้วยฝีมือนะคะลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะ นะส่วนใครที่ ว่างงานตกงานนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะเรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะนะหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการ รอจังหวะนะคะรอเวลานะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองคุณผู้หญิงอาจจะอยู่ในช่วงของเรียกว่าข่มคนรักข่มคู่ครองนะคะก็ลดลงมานะคะส่วนคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะอยู่คนเดียวได้นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินซะมากกว่านะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะงานอวมงคลเอาเลขจากคนเสียชีวิตนะคะมาเสี่ยงรวมทั้งเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคลาภนะคะเสี่ยงเซียมซีนะคะเอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงได้นะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ เก้า แปด แปดนะคะศูนย์ เก้า แปด แปดนะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ